แมนเชสเตอร์ซิตี้ สโมสร ยักษ์ใหญ่ แห่งศึก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้เตรียมการที่จะปล่อย 5 นักเตะออกจากทีม โดยคาดการณ์ว่าภายในซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นที่สูง และความมุ่งมั่นในการคว้าแชมป์ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเวทีพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การจัดการทีม และการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นใหม่ๆ เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางที่ทีมนำมาใช้เพื่อให้แน่ใจว่าทีมยังคงมีดีกรีการแข่งขันที่สูงสุด การปล่อยผู้เล่นที่มีชื่อเสียงอย่างราฮีมสเตอร์ลิง ริยาดมาเรส และไอเมริกลาปอกไม่ได้ทำให้ผลงานโดยรวมของทีมตกต่ำลง แต่กลับแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการจัดการทีม และการหาผู้เล่นที่เหมาะสมเข้ามาเสริมทัพ การเติมเต็มทีมด้วยผู้เล่นใหม่ที่สามารถปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นและแท็กติกของกุนซือเป๊บ กวาร์ดิโอลาได้เป็นอย่างดี สำหรับ 5 แข้งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะปล่อยออกจากทีม ได้แก่คานวินฟิลิป ไควอลเกอร์ มาทิอุสนูเนส จอคันเซโล เซคิโร โกเมส